สวัสดีครับ วันนี้ก็รีวิวบ้านๆครับ กับเจ้าตัวนี้ครับผม อันนี้นะครับ อันนี้ อันนี้ Johnnie Walker องุ่น grape นะครับ กับนี่เลยพี่ยักษ์ Transformer ของผม Geyser VapeX นะครับ ตอนนี้ใช้เป็นตัวคอยเล็กนะครับ ใช้เป็นตัวคอยเล็กนะครับ คอย ศูนย์จุดสอง กว่าเนี่ยนะครับ แล้วก็เป็น เป็น drip tip ตัวเล็กนะครับ เป็น drip tip ตัวเล็ก น้องๆหลายคนถามผมมาค่อนข้างเยอะนะครับใน YouTube ว่า เอ่อมันรั่วไหม ส่วนตัวมันไม่ค่อยรั่วนะครับ แต่ตัว drip tip ตัวเล็กเนี่ยมันมีข้อเสียว่าเวลาใส่น้ำยาเต็มแท้งเนี่ยแล้วดูดแรงๆเนี่ยน้ำยามันจะมีขึ้นปากนิดนึงนะครับ อันนี้ไม่ไม่โอเคนะครับนะ อ่ะมาลอง feel สูบกันกับตัวนี้ครับ นะครับ ผมปรับไฟที่ maximum เลยก็คือที่ สี่สิบห้า วัตต์นะครับ สี่สิบห้า วัตต์นะ อีกสักรอบ เนี่ย ใส่น้ำยาเยอะไม่ได้ น้ำยาขึ้นปาก ดูดแรงๆ น้ำยาขึ้นปากเลยนะครับ รสชาติ หวาน แต่ไม่ฉ่ำนะครับ หวาน แต่ไม่ฉ่ำ เย็น เย็นนะครับ อันนี้เย็น เย็น เย็นเลยล่ะ เย็น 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 โอเคเลยนะครับ มีรสชาติขมนิดๆของเหล้านะครับ อันนี้ถ้าเกิดเคย ใครที่เคยดูที่ผมเขียนรีวิวไว้ อ่ะ ตอนนี้มีความขมนิดๆ มีกลิ่นเหล้า มีกลิ่นเหล้าอ่ะ เอางี้ดีกว่า มีกลิ่นเหล้าแต่ปลายๆนะครับ องุ่นไม่ ไม่ ไม่นัว ไม่หวาน ไม่ได้ฉ่ำ ไม่ได้หวานฉ่ำแบบ องุ่นยาว หรือเป็นพวก องุ่นยาวอะไรพวกเนี้ย มันไม่ได้ฉ่ำแบบนั้นนะครับ แล้วก็สู้โฮสำหรับผมนะ ตัวเนี้ยสู้โฮไม่ได้ สู้ Hoegaarden ไม่ได้สำหรับตัวผมผมชอบ Hoegaarden นะ มันมีกลิ่นเบียร์จางๆ ตัวเนี้ย มันเป็นอารมณ์กลิ่นเหล้าอ่ะ มันมีกลิ่นเหล้านิดๆขมๆมึนๆนะ อืม ดูดแล้วแม่งก็ เอาตัวนี้แม่ง เอาจริงนะ สำหรับตัวผมนะ ใครยังไงไม่รู้สำหรับตัวผมเอาไปสี่คะแนนพอว่ะ ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ดีเด่นอะไรสักอย่างเลย กลิ่นก็ไม่ชัด หวานก็ไม่หวาน เหล้าก็ไม่จัดเต็ม อะไรไม่รู้ว่ะ กลิ่นมันก็ไม่ได้เรื่อง จะหวานก็ไม่หวาน จะ รสชาติก็ drop drop องุ่นก็ไปปลายเหล้านิดๆ อืมเอาไปสี่คะแนนพอแล้วกันนะ ก็รีวิวบ้านๆสไตล์แบบนี้เลยนะครับ ก็ตามสไตล์ผมนะ รีวิวบ้านๆ ไม่ได้มีใครสนับสนุน ไม่นั้นมันจะไม่ต้องอวยนะครับ ดีว่าตามดี ไม่ดีก็ว่าตามไม่ดีนะครับ ส่วนใครอยากจะให้รีวิวอะไร หรือใครอยากจะให้ ผม เอาไหมผมลองรีวิวอะไรก็ลองดูนะครับ อย่างไรก็ฝากกด ไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมถ้าเป็นไปได้ก็ thank you นะครับที่เข้ามาดูกันนะครับผมทำเพื่อความ อ่าอะไรทำเพราะว่า อืมทำเป็นเหมือนงานอดิเรกนะน้องๆนะอยากให้แบบว่าน้องๆที่เข้ามาจะได้ตัดสินใจถูกว่า เอาไปพิจารณาอย่างนี้ดีกว่าเอาพิจารณาดูนะครับเพราะว่ามันไม่มีอะไร perfect หมดนะครับแล้วก็รสชาติแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับฉะนั้นก็ทำมาให้ ทำมาให้ลองพิจารณาดูนะครับเนี่ย ขวดเขิดอะไรไม่ต้องไปดูหรอกแม่งไม่มีความหมายนะครับ บางเห็นผมหลายคนชอบรีวิวขวดเขิดนู่นนี่นั่นนะไอ้ขวดมันสวยอ่ะ แต่รสชาติมันไม่เรื่องก็เท่านั้นน่ะขวดมันมีประโยชน์นะครับดูดไปเดี๋ยวแม่งก็ทิ้งแล้วนะ แต่ไอ้เจ้าตัวนี้เดี๋ยวมันช่วยได้ไง แต่ขนาดว่ามีตัวนี้นะขนาดว่ามีตัวนี้นะ รสชาติยังยังไม่โอเคเลยโอเคจบรีวิวบ้านๆก่อนกินข้าวแล้วข้าวมาส่ง